สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต กัปปิยาพันดานิสะปริวารานิ โอโนชยามาสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิกัปปิยาพันดานิสะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ มาตาปิตุอาทีนันจา ยาตกานังทีฆรตังอิตายา สุขายาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งกัปปิยภัณฑ์กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งกัปปิยภัณฑ์กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ย่าตายายบุตรธิดา สามีภริยา และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วถ้าหากท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อนุโมทามิ
ครับก็ เป็นพิธีทางด้านพระพุทธศาสนาเสร็จสิ้นลง ญาติโยมปฏิถวายจตุปัจจัยไทยทาน ตามประเพณี
ระวังเด้อ ไปทางใดล่ะไปทางเขาใครอยู่ดิ
บุญบา โศกไผโศกมันเด้อ
เจ้
โศกไผโศกมันเด้อ
แบบเอาไปหัวมันหัวไปทาย
บ่ไหวเด้
อ่ารับพร อาละพรเด้อ
ยะ
บั้งไฟก็ขึ้นดีอยู่เว้ย
ถา วาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชตุสาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวันจันตุสาภโลโค วินาสตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุเข เทคายุโกภวะภิวาทนาเส เลสเนจังวุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา ม
ครับก็ถือว่าจบสิ้นทางด้านพระพุทธศาสนาพี่น้อง
ิ สุปฏิ ภะคะวะโต
ต่อไปก็ที่เป็นการสรงน้ำ
สาวกสังโฆ
ญาปู
สังฆัง
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเฮา
มามิ
ทางด้านพระพุทธศาสนาก็เรียบร้อยแล้ว
เอามีผู้ยกคนผู้ถังมันน้ำหลายๆเห็นว่าล่ะผู้แข็งแรงที่ใดเด้
นี่ อาจารย์สุวรรณหรือว่าหลวงพ่อหลอด
เอายกเวลายกไปหลวงพ่อเพิ่นหด
พร้อมทั้งคณะพระภิกษุสงฆ์กะทิ
หลวงหลังจากหลวงพ่อ
สรงน้ำญาปูตัวบัดนี้เพื่อ
หลังจากเพิ่นสงเพิ่นหดแล้วเขาก็หดต่อเด้อ
เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เมืองให้ทำ
เออบัดนั้นก็จังว่าหดมาสมกันเองก็ได้บ่ไปหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาดีๆเจ้าน้อยก็จะเป็นพิธีทาง
เพื่อความเป็นสิริมงคล
พี่น้องบ้านเฮาสิหดสงญาปูมีการเสี่ยงทาย
ปีหนึ่งก็มีทีเดียว
ข้างไก่
ประเพณีที่มีความสำคัญต่อบ้านต่อเมืองของเฮา
เอา เบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง